คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าพิทักษ์จะเอาเทวราชไม่อยู่เลยนะครับเทวราชทำท่าจะสู้กลับ เถียงกลับก็หลายยกเหมือนกันถ้าวิเคราะห์มองดูถึงความเป็นเทวราชปัจจุบันนะที่เขาเติบโตมาเนี่ยดินว่ามันก็เป็นผลมาจากการที่พิทักษ์เขาปลูกฝังเลี้ยงดูสั่งสอนมาพอวันนี้เขาเติบโตขึ้นมาทุกอย่างเนี่ยมันสะท้อนกลับไปที่พิทักษ์หมดเลยนะบางมุมยังรู้สึกว่าเทวราชเนี่ยมากกว่าพิทักษ์ด้วยซ้ำไปซึ่งความลับที่พิทักษ์เป็นพ่อที่แท้จริงของเทวราชแม้ว่าวันนี้จะยังถูกปกปิดอยู่แต่ท้ายที่สุดดินเชื่อว่ามันจะถูกเปิดเผยออกมาครับแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพิทักษ์เนี่ยมีความคิดที่จะกำราบเทวราชลงครับและเขาคิดถึงขั้นที่ว่าจะทำให้เทวราชเนี่ยกลับไปเป็นหมาหัวเน่าเหมือนอย่างที่เคยเป็นนี่คุณผู้ชมนี่คือความคิดของคนเป็นพ่อที่แท้จริงนะ แล้วแม่ที่แท้จริงของเทวราชเป็นใครกันล่ะคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าลำดวนน่าจะเป็นแม่ที่แท้จริงของเทวราชครับเนื่องจากว่าเป็นผู้หญิงที่ตรงกับภาพในฝันที่เทวราชเขาฝันเห็นบ่อยๆเทียบภาพให้ดูเนี่ย หน้าเหมือนกันเลยลำดวนนอนตายตาค้างครับดินพาย้อนมาดูจุดเริ่มต้นของเทวราชกันครับเทวราชเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะครับตอนเด็กเนี่ยอยู่ที่บ้านไม้หลังนี้ครับ พ่อชื่อพิทักษ์แม่ชื่อลำดวนหรือไม่ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันนะครับพิทักษ์เนี่ยก็ตบลำดวนจนล้มไปเลยจากนั้นภาพที่เราเห็นในละครนำเสนอก็จะเป็นมีดมีเลือดเยอะมากและเป็นภาพลำดวนนอนตายตาค้าง หลังจากนั้นนะครับพิทักษ์ก็เอาตัวเด็กผู้ชายหรือว่าเทวราชเนี่ยเข้ามาที่บ้านสรายุทธพิชัยซึ่งมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่พิทักษ์เนี่ย อาจจะคบหาหรือแต่งงานไปแล้วกับพิกุลซึ่งเป็นน้องสาวของพลโทสรายุทธน่ะ มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่ดินบอกตรงนี้เพราะว่าอยากจะให้ชวนสังเกตดูว่า พิทักษ์เนี่ยไปเล่าให้ บ้านสรายุทธพิชัยฟังว่าเทวราชเนี่ย แม่ของเทวราชเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะ กลัวว่าพิทักษ์จะไม่ยอมรับว่าเป็นพ่อของเด็ก พิทักษ์บอกว่าขอแก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินก่อน แต่แต่ว่าลำดวนเขาทนไม่ไหว คิดมากก็เลย ฆ่าตัวตายนี่คือสิ่งที่เขาเล่าให้บ้านสรายุทธพิชัยฟังนะครับจนเขาอ่าแล้วก็เสนอให้รับเทวราชเนี่ยเป็นเป็นลูกไปเลย ซึ่งดินคิดว่าพิทักษ์โกหกอ่ะ โกหก น่าจะเป็นเขานั่นแหละที่ฆ่าลำดวนหรือเปล่า ดินคิดว่าเขาฆ่านะเพราะถ้ามองถึงพฤติกรรมและก็ความเป็น พิทักษ์อ่ะ ทั้งคำพูดการกระทำความคิดของเขาอ่ะ ไม่น่าจะเหนือความคาดหมายเพราะอะไรเพราะว่าพิทักษ์อ่ะคิด และสั่งการนะครับในการฆ่าพลโทสรายุทธ คิดและสั่งการในการฆ่าชมพู่หรือว่าสาริกาตอนเด็กด้วยนะเดี๋ยวตอนโตด้วย คิดที่จะจัดการกับลูกชายแท้ๆของตัวเองอย่างเทวราชเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะฆ่าเมียของตัวเองเพื่อ ไปเติบโตไปไปไปหาสิ่งที่ดีกว่าอย่างบ้านสรายุทธพิชัยมีอำนาจมีเงินตรา ดินว่าคนคนนี้ ก็อาจจะทำครับเขาน่าจะฆ่าเมียของเขาน่าจะฆ่าลำดวนครับคุณผู้ชม แม่แท้ๆของเทวราชนะซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะนั่นหมายความว่าพิทักษ์เนี่ยเขามองการไกลคิดมานานแล้วแต่เป็นในทางที่ไม่ดีนะครับในการที่จะเอาตัวเองเนี่ยมาสู่อำนาจและสมบัติมากมายของสรายุทธพิชัยซึ่งดูเหมือนว่า มันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าเขาใช้ตัวของเทวราชเป็นบันไดมาสู่สิ่งนี้ครับคุณผู้ชมดินเชื่อว่าท้ายที่สุดมันจะถูกเปิดเผยแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูในละครนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรกันแน่ ลำดวนเนี่ยฆ่าตัวตายหรือลำดวนถูกฆ่ากันแน่แต่ดินให้น้ำหนักไว้ที่ว่าลำดวนเนี่ยถูกฆ่าครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามองถึงภาพในปัจจุบันนะครับตัวของเทวราชเนี่ยเมื่อโตมาเขาก็พยายามที่จะ อารยะขัดขืนนะครับเขาทำท่าจะสู้กลับแต่ว่าเถียงกลับเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะว่าเป็นแค่อาต้องฟังใช่ไหมแล้วล่าสุดก็มีปากเสียงกันอีกเทวราชเนี่ยบอกว่าคอยดูนะสักวันหนึ่งเนี่ยลูกจ้างอย่างคุณอาต้องก้มหัวให้กับคนอย่างผม พิทักษ์ปรี๊แตกเลยจากจากก่อนหน้านี้อาจจะเออไม่ได้อะไรมากแต่รอบนี้เขาเหมือนปรี๊แตกนะเขาตบหน้าเทวราชเลยครับเทวราชบอกมึงกล้าตบหน้ากูเหรอคือคราวนี้พูดมึงพูดกูกันแล้วอ่ะจะเข้าไปไปซัดพิทักษ์แต่ว่าพิทักษ์ก็เอาแขนกันไว้ครับก็น่าจะตุ๊บตับกันอ่ะแล้วตัวของเทวราชเนี่ยก็ล้มลงมาครับซึ่งพิทักษ์เนี่ยก็บอกว่ากูบอกให้มึงเนี่ยกราบตีนกู บังคับให้กราบตีนเลยนะ อ่าหลังจากนั้นก็ยังคงจับเทวราชเนี่ยไปกระแทกกับโต๊ะตึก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 บีบคอด้วย อะไรที่ทำให้เทวราชยอมล่ะ เพราะว่าเขาทำท่าเหมือนจะสู้แล้วว่าเถียงก็เถียงกลับแต่ว่าครั้งนี้ทำไมถึงถึงยอมจะบอกว่าสู้ไม่ไหวนี่ว่านี่ว่าก็ไม่น่าใช่เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพิทักษ์เนี่ยขู่ หรือพยายามที่จะข่มด้วยเพราะตอนนี้พินัยกรรมยังไม่ได้ถูกเปิดเผยไงใช่ฉันคือเทวราชสรายุทธพิชัย แต่ตอนนี้ตัวของพิทักษ์ยังเป็นผู้ปกครองอยู่สิ่งนี้หรือเปล่าที่เขาเอามาขู่ หรืออาจจะเป็นแผลในใจที่ดินคิดว่ามันเป็นแผลแผลลึกมากอะ ที่ตั้งแต่ตอนเด็กอะ เทวราชถูกทำร้ายมาตลอดนะครับไม่ว่าจะทำอะไรที่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะความคิดที่ดีก็จะถูกพิทักษ์อะตบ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  ปลูกฝังสอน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 ว่า ต้องเป็นที่หนึ่งแพ้ใครไม่ได้ ไม่ก้มหัวให้ใคร เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ที่ที่เป็นแผลในใจเขาที่ทำให้เขาแบบอาจจะไม่สู้เดี๋ยวรอดูในละครว่าจะมีการนำเสนอจุดนี้ยังไงจุดนี้น่าสนใจคุณผู้ชมอย่าอย่าพลาดนะครับคุณผู้ชมคือ คือตัวของเทวราชตอนนี้ เหมือนเป็นคนที่เสพติดอำนาจเงินตรานะใช้เงินในการแก้ปัญหา ฉันคือเทวราชสรายุทธพิชัยผู้ยิ่งใหญ่ แพ้ไม่เป็นนะครับต้องเป็นที่หนึ่ง หยิ่งยโส ขี้โมโห โมโหง่ายใจร้อนโอ้จริงๆแล้วคำนิยามความเป็นเทวราชสรายุทธพิชัยเนี่ยมันเยอะนะตอนที่ดินดูดินจดเลย จากสิ่งที่ดินเห็นนะดินเพื่อมาวิเคราะห์โหเยอะมากเยอะมากเลยแต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่น่าสนใจคือมันมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือชมพู่ที่เป็นจุดที่ว่า คือแม้ว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันเหมือนแบบ ด้านมืดมันมันครอบงำอยู่แต่ว่ามันจะมีด้านสว่างที่ที่นิดเดียวเลยครับคอยเหมือนแบบดึงสติหรือว่าทำให้เขาคิดรู้ผิดชอบชั่วดีได้บ้างครับเมื่อเขานึกถึงสิ่งนี้ครับ ก็มารอดูกันครับว่าไอ้จุดเล็กๆหรือว่าด้านสว่างเล็กๆเนี่ย วันหนึ่งมันจะสามารถที่จะขจัดด้านมืดออกไปได้หรือเปล่าเมื่อเขารู้ว่าชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ชมพู่หรือว่าสาริกาครับคุณผู้ชมใครพลาดนะครับคุณผู้ชมพลาดแล้วแหละละครเรื่องนี้ส่วนตัวดินดูนะครับ พีเรียดย้อนยุคดราม่าสนุกมากได้กลิ่นอายแบบคาวบอยภาพสวยจัดเต็มดินชอบมากเลยย้อนไปดูเลยนะครับคุณผู้ชมยังทันเพราะว่าผ่านมาเพิ่งสองตอนเองที่แอปพลิเคชัน oneD นะครับดูฟรีด้วยดูฟรีแล้วภาพคมชัดคุณผู้ชมไม่ต้องสมัครสมาชิก วี ไอ พี ด้วยแค่โหลดครับเนี่ยดินแปะลิงก์ไว้ให้แล้วสแกนเลยนะครับใครสะดวกสแกนสแกนตอนนี้เลยโหลดฟรีนะครับไปดูนะภาพคมชัดใครที่เคยดูแล้วก็ไปดูเก็บรายละเอียดได้แต่ถ้าไม่สะดวกโหลดนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูนะครับดินจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้คุณผู้ชมก็ไปกดนะครับนะไปโหลดมาเลยทั้ง iOS Android ได้หมดเลยนะโหลดฟรีดูฟรีภาพคมชัดจะหาจากที่ไหนครับที่นี่แหละ oneD ครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นคืนวันพุธพฤหัสบดีนะครับดินชวนดูหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด กดหมายเลข สามสิบเอ็ด นะครับชวนดูสดนะครับทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีดินก็ดูสดด้วยดูสดพร้อมกันฟินจะตายครับคุณผู้ชมแล้วจบแล้วก็มาคุยกันต่อมาติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกละครกันต่อครับเอาใครสะดวกช่องทางไหนก็ไปตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันคุณผู้ชมติดตามดินได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับดินมาร่วมวิเคราะห์มาดูละครร่วมกันสนุกและอบอุ่นจริงๆครับขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันเสาร์ที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเราพบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ดินไปแล้วสวัสดีครับ